สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับผมจะมาเล่นเกมเล่นอายนะครับ Challenge นะครับที่ผมทำขึ้นมาเองก็คือเล่นโหมดมือใหม่ ภายในเวลา 40 วินาที ซึ่งทุกคนก็คงจะบอกว่ามันง่ายใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้มีถุง เงินอยู่ทุกที่นะครับ แต่ว่ามันก็จะง่ายนะครับแต่ challenge นี้ ฉิวเฉียดครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เก็บได้1ถุงนะครับตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่ได้เลื่อยด้วยนะ มันไม่ต้องไปเลื่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปถึงชั้นบนก็เราก็ได้แล้วครับ ตอนนี้3นะครับได้เลื่อยด้วยนะ ตอนนี้ได้ถุงเงิน4ถุงแล้วนะครับเร็วมากตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้มีดวงตาได้มีอายด้วย3ละมี3อายละ ตอนนี้นะครับ cooldown วิ่งเหลือ35นะครับ หาทางออกหลบหนี40 วิจะทันไหม ไปดูกันครับ เกือบแล้วครับอีกแค่1 วินาทีเท่านั้นเองครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ